วิศวะลาดกระบัง เราพร้อมด้วยหลักสูตรที่ครอบคลุมทุกความสนใจของผู้เรียน หลักสูตรที่สามารถต่อยอดสู่การทำงานจริงอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้ง สิบสาม ภาควิชา ได้แก่ วิศวกรรมโทรคมนาคม วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมการวัดและควบคุม วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมอาหาร วิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมเคมี วิศวกรรมเกษตร วิศวกรรมชีวการแพทย์ วิศวกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ นอกจากนี้เรายังรองรับผู้เรียนจากทั่วทุกมุมโลกด้วยหลักสูตรนานาชาติ เอส ไอ ไอ อี School of International and Interdisciplinary Engineering ที่พร้อมจะเป็นคณะวิศวะอินเตอร์ที่มีสาขาวิชาให้เลือกเรียนมากที่สุดในประเทศไทยถึง สิบสอง สาขาวิชา ได้แก่ Biomedical Engineering Chemical Engineering Civil Engineering Computer Engineering Electrical Engineering Engineering Management and Entrepreneurship Energy Engineering Financial Engineering Industrial Engineering and Logistics Management Mechanical Engineering Robotics and เอ ไอ Engineering Software Engineering อี ไอ ดี ที เอส ศูนย์พัฒนานวัตกรรมและบริการทางวิศวกรรม มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนา ครอบคลุมทุกศาสตร์ด้านวิศวกรรม ต่อยอดทางด้านเทคโนโลยีและทักษะต่างๆ เพื่อให้สามารถทำงานได้จริงและมีประสิทธิผล คีส ศูนย์พัฒนาศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ มีพันธกิจในการพัฒนาและบริหารจัดการการศึกษาและฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะ STEM Science Technology Engineering and Mathematics ตอบสนองและปลดล็อกให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้ตรงตามความต้องการของตลาดอุตสาหกรรมและวิจัย สามารถเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning และ Upskill Reskill ให้กับนักศึกษาและบุคคลทั่วไป Will Work Integrated Learning เป็นการเรียนรู้ควบคู่กับการทำงานในภาคอุตสาหกรรม เพื่อยกระดับศักยภาพของนักศึกษา นำไปสู่การบูรณาการการศึกษาในรูปแบบใหม่ โดยนักศึกษาจะได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีจากในห้องเรียน และเรียนรู้จากหน้างานจริงในภาคอุตสาหกรรมมากกว่า หนึ่ง ปีครึ่ง ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนโฉมรูปแบบการผลิตบัณฑิต นำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถให้ตรงตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เราขับเคลื่อนทุกนโยบายการศึกษาผ่าน ห้า Global Index หนึ่ง World Class Research and Innovation เราสนับสนุนทุกงานวิจัยให้เกิดขึ้นจริง ผลักดันทุกนวัตกรรม เพื่อให้สามารถต่อยอดสู่การนำไปใช้ในอนาคต สอง Sustainable Academic and Student Development เรามี สอง ปริญญาร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศมากกว่า สิบแปด แห่ง รวมทั้งสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ มากมาย เพื่อส่งเสริมประสบการณ์และเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สาม Human Resource Empowerment การพัฒนาบุคลากรและการรับฟังทุกความคิดเห็น ผ่านแพลตฟอร์ม KMITL Engineer เพื่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ Green and Creative Facility การพัฒนาและปรับปรุงทุกพื้นที่เพื่อส่งเสริมบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ของผู้เรียน ห้า Social Impact การเก็บข้อมูลทุกความคิดเห็นในสังคม ต่อการใช้งานผลงานนวัตกรรมต่างๆ และความคิดเห็นต่อหลักสูตรการเรียนการสอนในปัจจุบัน เพื่อการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง ที่นี่เราพร้อมด้วยอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ถ่ายทอดทุกศาสตร์จากประสบการณ์จริง ที่นี่เรามุ่งมั่นพัฒนาหลักสูตร เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้เรียนยุคใหม่ เข้าใจและเท่าทันโลก เพื่อเป็น The Land of Skill and Opportunities ที่นี่เราส่งเสริมพัฒนาแบบ Multi Skills ทั้ง Hard Skills และ Soft Skills เพื่อให้ทุกคนพร้อมทำงานในทุกรูปแบบในอนาคต ที่นี่วิศวะลาดกระบัง ทุกทักษะ ทุกความสามารถเราเรียนรู้จากการลงมือทำจริง เพราะเราเชื่อว่าทุกความสำเร็จเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ วิศวะลาดกระบัง เรามุ่งมั่นที่จะก้าวสู่การเป็น Global Engineer